เพชรพารวยสวัสดีครับผมมื้อนี้มาตามแนวทางลาวพัฒนาของสุดใจกันพี่น้อง งวดวันที่29มีนา2567เป็นงวดสุดท้ายของเดือนมีนากันพี่น้อง
แม่ใส่น้ำหลาย
เข้ามา7งวดงวดที่8ต่ำต่อตึกรถพี่น้อง เทิงเลขวิ่งเทิงเลขจับคู่บ่เข่าหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามา7งวด8งวดงวดเข้ามา7งวดงวดที่8หลุด บ่เข้าพี่น้องสะดุดก่อน วานที่เดินต่องวดที่8บ่เดินพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย เลขมีเข้ามีหลุด เพราะว่าเลขมันออกเบิ้ลพี่น้องมึงเนี่ย เลขมันออก เลขบนมันออกกัน991อันเลขล่างออก09เลขบนมันออกเบิ้ล1516กับบ่มามึงเนี่ย41 51 61ก็มีมา แต่เลขมันมาออกนี่ล่ะเลขมันมาออกเบิ้ลออกเป่า ออก11ก็เลยบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะบ่เข้าอ้าว เลขก็มีเข้าไม่หลุดมันก็เดินยาวกันว่าอยู่ตั้ง7งวดงวดที่8สะดุดจึกรถ ไปบ่ถึงฟังเนาะพี่น้องเนาะไปบ่ฮอดฟัง เอามาตามกัน วันศุกร์29งวดสุดท้ายของเดือนมีนา67ปาด มาหัวใหญ่หัวมาหัวใหญ่ หัวใหญ่หัวปูแต่ซอเสียได้พี่น้องเด้อ หัวใหญ่หัวปูมันเป็นออริโอซอเสีย ซอเสียเป็นออริโอ เรียกหัวใหญ่หัวปู หูคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขียนใหม่ก็ได้ เลขติดเลขวิ่นบนล่าง 4 5 6 3 7 8 บนล่างวิ่งลูด 3 3กับ8 8กับ3 3กับ8เน้นที่8 3กับ8เน้นที่8จับคู่บนล่าง สุดเต็มได้อพี่น้องได้อสุดเต็มมันก็เลยหลาย 4 3 4 7 4 8 5 3เอาเขียน4 3 2เสีย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเลข7เด้อเลข7เลข7เขียน4 3 2เสีย4 7 5 7 5 8โง่มากแล้วพี่น้อง58โง่มากแล้ว63 67 68 ส่วนเลข3ตัว 5 4 7 6 4 8 ส่วนตัวเน้นสามตัวเน้นนะพี่น้องได้ สามตัวเน้น ตัวเน้นนี่ก็คือ648ส่วนสองตัวเน้น ก็คือกันล่ะพี่น้องกับเลขสามตัว648อันนี้ก็ต้องเน้น48เน้นเม็ดเดียวหางเดียว หลายตัวก็จริงแต่ฟันท่งเม็ดเดียว แต่ส่วนมากบ่เขาที่พี่น้องตัวเน้นเขาแต่ตัวกันตัวร่อง อันนี้47ได้อพี่น้อง เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ครับได้ลาวพัฒนาของสุดใจ วันศุกร์ที่29 มีนา2567ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่างกับ4 5 6 3 7 8บนล่างกับวิ่ง3กับ8เน้นที่8ส่วนจับคู่นี่ก็ มี43อันนี้47ได้อพี่น้อง47ได้อ47 48 53 57 58 63 67 68ส่วนเลข2ตัวเน้นที่48ส่วนเลข3ตัวนี่ตัวเน้นก็คือ648ตอนนี้ตัวเน้นตัวร่องนี่ก็คือ547ได้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งบ่มักกับพานนะพี่น้องเด้อ เขาขอให้มันมาเฮงๆปังๆกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจพารวย คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้เพจพารวยสวัสดีครับผม